สวัสดีชาว The Texas Chainsaw Massacre ทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้เองนะครับเราก็อยู่ตัวละครที่ชื่อว่า Sissy นะครับ โดยวันนี้นั้นผมจะพาทุกคนนะครับเล่น Sissy สาย damage นะครับ โดยแต้มที่มีทั้งหมดเนี่ยผมจะอัพไปที่ damage ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่ง perk ที่ผมจะพาทุกคนไปเล่นในวันนี้นั้นกับ Sissy จะมี perk อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับ perk แรกนะครับก็จะมีชื่อ perk ว่า Unrelenting นะครับความสามารถของ perk นี้นะครับก็จะเป็นการเพิ่มค่า stamina ให้กับเรานะครับหรือว่าแต้มสีเขียวนั่นแหละสูงสุดอยู่ที่ เจ็ด หน่วยนะครับส่วน perk ที่สองนะครับก็จะมีชื่อ perk ว่า SERRATED นะครับความสามารถของ perk นี้นะครับเมื่อเราโจมตีเซอร์เนี่ยเซอร์จะติดสถานะเลือดลดนะครับหนึ่ง เอช พี เนาะเป็นระยะเวลา ห้า วินาทีนะครับและ perk ที่สามนะครับ perk สุดท้ายนะครับก็จะมีชื่อ perk ว่า Feral นะครับความสามารถของ perk นี้นะครับก็จะเป็นการเพิ่มค่า damage ให้กับเรานะครับหรือว่าแต้มสีส้มนั่นแหละสูงสุดอยู่ที่ เจ็ด หน่วยนะครับส่วนทักษะของ Sissy นั้นผมก็จะมาตามนี้เลยนะครับโดยเลเวลแรกเนี่ยผมจะมาตรงกลางนะครับความสามารถของมันนะครับเมื่อเหยื่อติดพิษของเราเนี่ยจะทำให้เหยื่อติดพิษนานขึ้นกว่าเดิมนะครับเป็นระยะเวลา สิบสอง วินาทีเนาะและเลเวลที่สองนั้นผมก็จะมาฝั่งขวาเนาะความสามารถของมันนะครับจะทำให้เราเนี่ยปรุงพิษเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับสองวินาทีเนาะและเลเวลที่สามเลเวลสุดท้ายนั้นผมก็จะมาตรงกลางนะครับความสามารถของมันนะครับเมื่อเซอร์ติดพิษเนี่ยจะทำให้เซอร์ติดสถานะเลือดลดนะครับชั่วขณะหนึ่งเนาะส่วนคุณสมบัติด้านล่างนะครับผมก็จะมาเพียงแค่หนึ่งอันนะครับก็คือค่าความแข็งแกร่งหรือ damage นั่นแหละครับผมก็จะไปอยู่ที่บวกยี่สิบเจ็ดนะครับมันก็จะรวมได้อยู่ที่สี่สิบสี่หน่วยนะครับโอเคครับหากทุกคนพร้อมที่จะไปรับชมในเกมแล้วนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยดีกว่าครับกับ Sissy สาย damage มันจะตีแรงขนาดไหนกัน เกมแรกครับกับ Sissy ในด่าน Family House ครับเดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวถ้าเขาทำเสียงดังผมจะลงไปข้างล่างเลยนะเกมนี้ เพราะว่าเกมนี้นั้นไม่มี Leatherface หรือเปล่านะ เฮ้ยมีนี่หว่า ไม่มีได้อย่างไรมี Leatherface ครับแต่ไม่เป็นไรครับผมจะลงไปเพราะว่าผมตีแรงมาก เราต้องไปกดดันเขาข้างล่างครับคุณลุงคุกผมขอเข้าก่อน อย่าเพิ่งล็อกครับฝากล็อกทีครับคุณลุง เขายังไม่ทำเสียงดังเลยนะคุณปู่ยังไม่ตื่นเลยครับสำหรับเกมนี้นะครับทีมของเราก็จะมี Leatherface แล้วก็คุกนะครับเดี๋ยวเราเก็บเลือดไปก่อนครับ ถ้าเขาไม่ทำเสียงดังเราก็จะปลุกคุณปู่เองนะโดยการเติมเลือดครับ Sissy เป็นตัวที่เก็บเลือดเร็วอยู่แล้วนะ ถ้าเราไม่ได้อัพเก็บเลือดมายังไง Sissy ก็ยังเก็บเร็วอยู่ดีนะครับ โอเคคุณปู่ตื่นแล้วโดยการที่ผมเติมเลือดไง ปลุกคุณปู่แล้วผมก็จะลงไปข้างล่างเลยครับ Leatherface ยังคิวใครไม่ได้เลย เดี๋ยวลงไปช่วยนะ Leatherface ผมมาแล้ว อยู่ไหนกันครับเจอ แถวนี้เหรอ เอ้า เราตายเลย น่าจะเป็น Connie หรือเปล่าตรงนั้น น่าจะเป็น Connie แน่เลยครับ จริงด้วย เอ้า แล้วน้อง Connie ตายอย่างนี้ ทำให้ทีมเล่นยากนะ แถวนี้เขาก็ยังไม่เปิดประตูกันเลย เอ้า แล้วเจอมาเรีย มาเรีย ฟอเรส มุดครับ เราก็จะมุดไปดักตรงนี้ไง จ้าเอ๋ ทำอะไรครับ โอ้มันมุดกลับไปว่ะ เราก็มุดกลับอีกทีหนึ่ง ตรงนี้เพื่อนทำลายไม้ไปหรือยังเนี่ย ยังไม่ได้ทำเลยครับ โอเค ตรงนี้ทำแล้ว ขอตีหน่อยมาเรีย โหวิ่งเร็วมาก มาเรียวิ่งเร็วมาก อืม จะมุดเหรอครับ จะมุดเหรอ จะมุดเหรอหืมหืม โดนตีไปห้าฮิตครับกับมาเรีย ตายเลย เมื่อกี้จะมุดไง แต่มุดตรงนี้ตายนะ เพราะว่า มันใกล้มากครับ ไอ้ทางเดิน มาดักที่มุดเนี่ย เก็บตัวที่สองไปได้ครับกับมาเรีย ก็จะเหลือ Julie แล้วก็ Lelend ครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าขึ้นไปหรือยังนะ แต่เมื่อกี้เหมือนประตูแถวนั้นเขายังไม่ได้เปิดกันเลยนะครับ เฮ้ย ใครมาล็อกประตูตรงนี้ ขอพังก่อน ใครเขาล็อกประตู อาจจะอยู่ข้างในครับ อืม มีคนหรือเปล่า อ้าวไม่มีครับ มันล็อกไว้เฉยนะ เดี๋ยวเรามาดูประตูไกลแล้วกันครับ ว่ามีคนเปิดหรือยังนะ เฮ้ย เหมือนจะเปิดเลยครับ น่าจะขึ้นไปแล้วแหละ งั้นผมก็ขึ้นไปเลยแล้วกัน จะได้แวะไปเติมเลือดคุณปู่ด้วยครับ ตอนนี้คุณปู่เหลือหนึ่งนะ เหลือ Lelend กับ Julie ครับ ซึ่ง Julie น่าจะเป็นตัวเปิดประตูให้กับ Lelend นะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอยู่ไหน อ้าว เราเจอ Julie เลย เราทำเป็นไม่เห็นแล้วก็เป่าพิษไปหนึ่งที มันสู้ เพราะว่าเราตีไม่โดน อืม โดนต่อย โดดหรือเปล่า น่าจะโดดครับ เอาไม่โดด ไม่โดดแบบนี้ก็สวยดีครับ มันไปอีกฝั่ง มันโดดข้ามไม้ไป ผมเห็น โดดข้ามไม้ไปอีกรอบ มันไปอีกรอบแล้ว คุณปู่ อืม อืม เมื่อกี้ผมปิดประตูข้างล่างด้วยครับ ผมตามลงไปเลย Julie ปีนเร็วๆ Sissy มันเปิดประตูแล้ว โอ้โห มันปิดประตูด้วย ผมก็เปิดประตูไงครับ อืม อืม นอนดิ นอนดิ execute Julie เหลือแค่ Leland เลยครับ ซึ่ง Leland น่าจะอยู่ข้างบนหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ เก็บตัวที่สามไปได้ครับ กับน้อง Julie เหลือแค่ Leland คนเดียวเท่านั้นนะ ซึ่งไม่แน่ใจว่า Leland ขึ้นไปข้างบนหรือยังครับ แต่เมื่อกี้คุกก็อยู่ในบ้านนะเขาน่าจะยังไม่เจอ Leland Leland อาจจะอยู่ข้างล่างครับ เดี๋ยวผมขอเช็คข้างล่างก่อน Leatherface อยู่ข้างบนหรือเปล่า Leatherface หาย น่าจะอยู่ข้างบนแหละ เดี๋ยวเราวิ่งให้ทั่วครับ ผมคิดว่า Leland มันน่าจะอยู่อยู่ข้างล่างนี่แหละ ยังไงข้างบนก็จะมีคุกกับ Leatherface ครับ นี่ไง ผมเจอแล้ว อืม ตีไม่โดน ตีโดนไปสองฮิตครับ ว่าแล้วว่ามันอยู่ตรงนี้ ไอ้ Leland ไปตรงนั้นผมเป่าพิษนะ เป่าพิษไปหนึ่งที อุ๊ย โดนผลัก เป่าพิษไปหนึ่งทีไงครับ เร็วๆ Sissy อย่ามัวแต่เจ็บ เอ้า แล้วเป็นลมเลย พิษผมแรงไง พิษผมแรงจัด เอ้าเรา execute ไม่ได้ครับ มันบั๊ก เฮ้ย อะไรวะเนี่ย execute ไม่ได้ เป่าพิษไปอีกรอบไป ตีไม่ได้อีก อืม ตายครับ บอกแล้วว่าพิษผมแรงจัดไง เซตนี้พิษแรงจัด รวมถึงตีแล้วก็ยังเลือดลดอีก เลือดลดคูณสองครับ เกมที่สองครับ กับ Sissy ในด่าน Family House อีกแล้วนะครับ และก็ยังเป็นตอนกลางคืนเหมือนเดิมนะ วิแต่เกมนี้เหมือนเซอร์เขาจะรีบครับ คุณปู่ตื่นแล้วนะ ผมอาจจะไม่ได้ลงไปข้างล่างแน่เลยเกมนี้ สำหรับเกมนี้นะครับ ทีมของเราก็จะมีแฮนแล้วก็ Johnny นะครับ มีคุณลุงแฮนนะ แล้วก็มี Johnny ที่เป็นตัวตีแรงนะครับ เดี๋ยวผมต้องรีบเข้าบ้านแล้วล่ะ เขาน่าจะเล่นกันเร็วครับเกมนี้ ดูแล้วมีความเป็นไปได้ นี่ไง อื้อหือ โอ้โห ขึ้นกันมาแบบ สามสี่ตัว มันสู้ เมื่อกี้มีคนโดดด้วย เวอร์จิเนียสู้ครับ เอ้าแล้วเราชนะด้วยอะไรวะเนี่ย ตึงจัด แล้วผมตึงจัดไง เมื่อกี้โดดออกไปอีกคนเลยครับ น่าจะเป็น Leland หรือเปล่า ไอ้ Leland มันออกไปแล้ว เพื่อนรู้ไหมเนี่ย เหมือนจะออกไปสองตัวหรือเปล่านะ มันอยู่ตรงนี้เหรอครับคุณลุงแฮน Lelend มันมุดครับ เมื่อกี้ผมว่ามันน่าจะไปแบตเตอรี่คนหนึ่งปะโอเค Johnny อยู่แบตเตอรี่ครับ อันนา ตรงนี้ Lelend แหละครับ ใช้ skill ไปแล้วด้วย โดดหรือเปล่า โดดหรือเปล่า โดดอยู่แล้วล่ะ วิ่งไปไหนครับ gen ไม่ได้ปิด HANDS เขาใช้ skill ครับ Lelend คิดว่า gen ปิดแน่เลย มันจุกเด็กครับตรงนี้ต้องให้ HANDS มาช่วย เป่าพิษไปหนึ่งทีไป ออกมาคือโดนแน่ๆ มันต้องโดดแล้วล่ะ อืม เอ้าไม่โดดไง ไม่โดดก็ตายสิครับ โดนผมตีไปสองฮิต เอ้าแล้ว Connie มันออกแล้ว โอ้โห Ana ก็ออก อะไรวะน้า รีบกันเหลือเกิน เกมที่สามครับกับ Sissy ในด่าน The Mill นะครับ หรือว่าลงสีนั่นเองนะ หลังจากเกมเมื่อกี้นั้นเซอร์เขาออกได้แบบรวดเร็วมากๆนะครับ เพราะว่าเขาเล่นกันรีบมาก ไม่เป็นไรเดี๋ยวเกมนี้เราเอาใหม่ครับ มาดูกันว่าเกมนี้ผมจะเก็บได้กี่ตัวดีกว่า แต่เหมือนเขาจะยังไม่ทำเสียงดังกันเลยนะครับ เหมือนจะเล่นกันเงียบนะเกมนี้ สำหรับเกมนี้นะครับ ทีมของเราก็จะมีคุกแล้วก็ HANDS นะครับ มีคุณลุงคุกแล้วก็ HANDS ด้วยนะ ตัวแถบสองตัวนะครับ เป็นอะไรที่ดี เพราะว่าด่านนี้นั้นมันใหญ่มากๆครับ โซนยากนะครับ สำหรับ Family เนี่ย แต่จริงๆเซอร์ก็เล่นยากนะด่านนี้ เดี๋ยวขอหาเลือดไปเติมให้คุณปู่ก่อนครับ เขาไม่ทำเสียงดังกันเลย โอเค ดังแล้ว คุณปู่ตื่นแล้วครับ เดี๋ยวเราเติมเลือดให้คุณปู่ก่อนครับ คุณปู่เลเวลหนึ่งแน่นอน เมื่อกี้เหมือน Julie จะอยู่ข้างล่างนะครับ ไม่แน่ใจว่าประตูข้างๆตัวนี้เปิดหรือยัง เดี๋ยวขออนุญาตลงไปดูครับ ประตูนี้เปิดหรือยังนะ เฮ้ย เหมือนจะเปิดแล้วด้วย ขอลงมาดูหน่อย มีคนอยู่ข้างล่างหรือเปล่า อุ้ย ตรงนั้นมีคนแคะกระดูก เฮ้ย มี มีคนกำลังขึ้นประตูครับ ใครอะ ผมปิดประตูเลยไง ขัง ผมขังไงครับ เป่าพิษด้วย ผมเป่าพิษด้วย แล้วผมก็ตีมาเรียลงมา หลังจากนั้นก็ไปตี แดนนี่ครับ ไม่ให้เปิด อุ้ย มันแทงหลัง โอ้โห ตรงนี้ แล้ว Leland ก็ปิดขัง มาเรียอีกทีหนึ่ง อะไรวะดะ เล่นมั่วไปหมด มาเรียมโดนผมไปสองฮิตครับ โห โดนแทงไหลอีกแล้ว Sissy เมื่อกี้มันเกือบตายกันแล้วนะ แต่ว่ามีคนมาช่วยครับ ทีมเวิร์กมากทีมนี้ เอ่อ ตรงนี้ Leland น่าจะไปครับ แน่นอน
Living where the snakes us. Oh, hi there.
มาเรียขึ้นตรงนี้เหรอครับ เอ้าไม่ขึ้นแล้ว อะไรวะน่ะ นึกว่าจะขึ้น เอ่อ ตอนนี้ HANDS เขาอยู่ generator ครับคุกอยู่แบตเตอรี่นะ ซึ่งตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเจออยู่ตรงไหนกัน ยังไม่เห็นใครเลย เฮ้ย เหมือนจะอยู่ข้างล่างครับ ตรงนั้นใคร
Death doesn't
Leland เหรอ
be the end, you know.
เหมือนจะอยู่ข้างล่างหนึ่งตัว เดี๋ยวผมมาเล่นข้างล่างแล้วกันครับ ข้างบนเพื่อนน่าจะโซนได้นะ
Don't fight.
อ้าว แดนนี่ อืม อืม แล้วก็เป่าพิษไปหนึ่งที ผมเป่าพิษไปหนึ่งทีไงครับ คุณแดนนี่ มุดหรือเปล่า อ้าว มุดแล้วเจอผมไง ถ้ามุดอะ อืม ตีไปอีกหนึ่งฮิตครับ ตรงนี้มีที่มุดนะ แล้วผมมาดักไง ตายดิครับ ห้าฮิต อย่าหวังว่าจะรอดครับ แดนนี่ เมื่อกี้คุณรอดได้ แต่ตานี้คุณรอดไม่ได้แน่นอน เพราะว่าไม่มีใครมาช่วย เก็บตัวแรกไปได้ครับ กับแดนนี่ เดี๋ยวผมขอเติมพิษตรงนี้ก่อนนะ ผมคิดว่าเขาน่าจะยังอยู่ข้างล่างกันอยู่เลยแน่เลยอะ เพราะว่าข้างบนไม่เห็นใครเลยอะ
Come on home, little children.
ไม่แน่ใจว่ามาเรียงอยู่ข้างล่างหรือเปล่านะ เมื่อกี้เขาพยายามจะขึ้นแต่ขึ้นไม่ได้ อืม ไม่เห็นใครแล้วครับ ข้างล่าง ข้างล่างมาเยอะมากเลยอะ ผมเล่นไม่ได้เลย เดี๋ยวผมไปเติมเลือดให้คุณปู่แล้วกันครับ จะได้เลเวลสาม เราจะได้ใช้ perk ที่ไฮไลท์ประตูครับ เวลามีคนเปิดนะ โอเค คนปู่เลเวลสามเลยครับ เอ้า แล้วมาเรียมันมา sweet talk ใส่คุณปู่ด้วย มันอยู่แถวนี้หรือเปล่า นี่ไง ว่าแล้ว ว่าแล้วไง แล้วผมเห็นไงครับ เอ้า เกือบชนะแล้วอีกนิดเดียว เมื่อกี้ผมเห็นไง มันจะไปโดดหรือเปล่า ไปโดดแน่ๆ โดดแน่นอนครับ งั้นเดี๋ยวผมลงไปข้างล่าง ตามลงไปเลย ประตูนี้เปิดหรือยังเนี่ย ถ้าเปิดคือทันนะ โอเค เปิดด้วย โดดลงมาแล้วแหละครับ มาเรีย จ้าเอ๋ เอ้า เป่าพิษไปก่อน โอเค โดนพิษ โห ข้างล่างมาเยอะมากครับตรงนี้ เขาน่าจะกระโดดแน่นอน ขอตีหน่อย one hit หรอ ก็ตายไปดิครับ มัน sweet talk ใส่คุณปู่ไง อยากจะ sweet talk ใส่คุณปู่ ก็ตายดิครับ ตอนนี้ก็จะเหลือ Leland แล้วก็ Sonny ครับ ผมยังไม่เห็น Sonny เลยนะ ผมเห็น Leland ตอนช่วงต้นเกม แต่ตอนนี้ไม่เห็นแล้ว แต่ว่า Sonny นี่ผมยังไม่เคยเห็นเลยนะ ยังไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาเลย ตรงนั้นใครทำอะไร เหมือนจะมีการตีกันเกิดขึ้นครับ Leland เหรอ Leland เหรอหืมเอ้าเรามาลาดคิวเพื่อน <laughs> มาลาดคิวไอ้ HANDS จู่ๆก็ได้คิว Leland มาครับ แบบงงๆนะ ตอนนี้ก็จะเหลือแค่น้อง Sonny คนเดียวแล้วนะ ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอยู่ไหนครับ เพราะว่าตั้งแต่ต้นเกมผมก็ไม่เห็นเขาเลยนะ เดี๋ยวเติมเลือดคุณปู่ก่อนครับ คุณปู่เลเวลสี่ โอเค คุณปู่เลเวลสี่เลยครับ ตอนนี้เหลือแค่ Sonny นะ ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอยู่ไหนครับ อืม ตรงนี้ อุ้ย เหมือนจะอยู่แบตเตอรี่ปะ เมื่อกี้ผมเห็น ผมเห็นออร่ามันอยู่แบตเตอรี่ อย่าบอกนะว่าเปิดเสร็จแล้ว มันสู้คุกครับ เฮ้ย อ๋อ นึกว่าผมคิดว่าคุกเขาสู้ชนะ
Don't fight it.
เดี๋ยวเป่าพิษไปก่อน
Just
ตรงนี้
sweetie.
เอ้า มันมาตรงนี้แทน อืม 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 ตีไม่โดนเลย ตีโดนแค่สองฮิต อะไรเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับ เขาโดดลงไปข้างล่างเขานอนนะ เอ้า แล้วคุณปู่ maximum แล้วเหรอ ถ้า maximum แบบนี้ผมลงไปข้างล่างดีครับ ก่อนจะลงไปขอแวะเติมพิษตรงนี้ก่อน หนึ่งอันแล้วกัน เพราะตอนนี้เรามีแค่หนึ่งอัน ไม่น่าจะพอ เดี๋ยวลงไปข้างล่างครับ ตอนนี้อยู่ไหน โอเค ยังอยู่ข้างล่างนะ ข้างล่างมาเยอะมากเลย ผมลงไปข้างล่างไงครับ เฮ้ย HANDS มันจะมาแย่งผม เกมนี้ผมจะสี่คิว อย่ามาแย่ง สวัสดีครับ Sonny นั่งทำอะไรตรงนี้ จะตันเหรอ ไม่ให้ตันหรอก ไอ HANDS มันจะมาลาคิวเรา Sonny น่าจะมาฝั่งนี้ครับ มุดหรือเปล่า มุดด้วย โอเค มุดกลับ มุดกลับไปก็เจอ HANDS ไง มุดมาฝั่งนี้ ไม่มุดด้วย เดี๋ยวเขาคงโดดไม้ตรงนี้ครับ ผมว่า มีความเป็นไปได้สูง เอาไม่โดดเหรอ ไม่โดดด้วยจะขึ้นข้างบน เดี๋ยวเราต้องไปดักข้างบนเลย ตรงนี้มีไม้ครับ ผมไปไม่ได้ ฮุกอย่าเพิ่งตี ผมขอ คุณลุงฮุก
Here it's so understanding.
อืม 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 เฮ้ยมันเหลือ one hit แล้ว มัน one hit มัน one hit จริงๆ เอาแล้วนอน โอ้โห execute เลย เกมนี้ผมเก็บไปสี่ตัวครับ ตึงๆ ลาดเพื่อนมาสองตัวนะ เกมที่สี่ครับ กับ Sissy ในด่าน Structure House ครับ ด่านนี้ประตูแต่ละประตูนั้นอยู่ไกลกันมากๆนะครับ แล้วด่านมันก็รกมากๆนะ ทำให้เรามองยากนะครับ เพราะงั้นด่านนี้เราต้องโซนดีๆเลย
Now, where?
สำหรับเกมนี้นะครับ ทีมของเราก็จะมี Leatherface แล้วก็ Hitchhiker นะครับ ตอนนี้เขาทำเสียงดังกันแล้วครับ คุณปู่ตื่นแล้วนะ น่าจะขึ้นกันมาแล้วล่ะ เดี๋ยวเราต้องรีบออกไปข้างนอกแล้วครับ เราเก็บเลือดมาสองถุง เราได้เลือดมาห้าสิบหน่วยนะ บอกเลย Sissy เก็บเลือดเร็วมาก คุณปู่เลเวลหนึ่งเลยครับ เฮ้ย แล้ว Ana ตายแล้ว Leatherface เก็บไปหนึ่งคนครับ เฮ้ย แล้วเจอ Julie ไง อืม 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 โดนไปสองฮิต โดนผมไปสองฮิตไง ขอตีอีกหน่อย อืม โดนไปสามฮิตครับ มันโดด เป่าพิษไปหนึ่งทีไง เอาแล้ว Hitchhiker มันมาลาด โอ้โห ตีตั้งนาน Hitchhiker ขโมย kill ตอนนี้เหลือใครมั่งเนี่ย เหลือ Connie กับ Leland นะ ยังเหลือ Connie อยู่นะครับ Connie เป็นตัวที่เปิดเร็ว เราต้องระวังให้ดี เฮ้ย เหมือนจะเข้าไปแล้วปะ เมื่อกี้เหมือนเห็น น่าจะเข้าประตูแดงแน่เลย เดี๋ยวผมอาจจะมั่ว ก็เป็นไปได้ครับ เดี๋ยวเราขอมาเช็คก่อนแล้วกัน เพื่อความสบายใจ เดี๋ยวต้องไปเช็คประตูแดงครับ ว่าประตูแดงเปิดหรือยัง ถ้าประตูแดงเปิดอาจจะอยู่ข้างใน เฮ้ย ประตูแดงก็ยังไม่เปิด ผมมั่วเกิน งั้นเดี๋ยวเราไปเติมเลือดคุณปู่หน่อยครับ คุณปู่น่าจะเลเวลสามนะ ถ้าเราเติม เฮ้ย เราเจอ Leland อืม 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 แล้วโดน trap Hitchhiker ครับ โดนผมตีไปสี่ฮิต มันจะตายแล้ว โอเค นอนไง นอนไงครับ เจอผม execute สิครับ Leland เมื่อกี้เขาโดน trap Hitchhiker ด้วยนะ น่าจะเจ็บหนัก โดนผมตีไปอีกสี่ฮิต แล้วผมเอา perk SERRATED มาไง perk SERRATED ทำให้คุณติดสถานะเลือดลดครับ เดี๋ยวเราไปเติมเลือดให้คุณปู่หน่อยครับ เหลือแค่น้อง Connie คนเดียวนะ คุณปู่น่าจะเลเวลสี่ครับ
You all those years.
ซึ่งผมยังไม่เห็น Connie เลยนะ Connie อาจจะเข้า generator หรือเปล่า ต้องไปดู เพราะว่าเมื่อกี้ผมเห็น Leland มันเดินมาจากตรงนี้ครับ เอ้าแล้วตายแล้ว กดออกเหรอ เฮ้ย อะไรเนี่ย Connie กดออก
I saw something sitting on your bed.